ได้รับการ
สวัสดีค่ะยุวกาชาดทุกคนนะคะ
รายงานจากผู้กำกับลูกเสือนะคะตอนนี้ก็สังเกตดูว่าใครที่จะเป็นลูกเสือดีเด่นประจำปีนี้นะคะ
สวัสดีอีกครั้งกับ เช้าวันนี้นะคะที่หลายๆคนได้ตื่นขึ้นมารับ
ก็ สิ่งที่ลูกเสือได้แสดงออกมาตลอดทั้งวันเมื่อวาน
อากาศ ที่ บริสุทธิ์แล้วก็เย็นสบาย
เราพิสูจน์ได้ว่า
นะคะ และวันนี้นะคะคุณครูก็
ว่าพวกเรา
ตื่นพร้อมๆกับนักเรียนนะคะ
จะเป็นลูกเสือที่มาสู่ประสบการณ์
ก็รู้สึก ชื่นชมที่นักเรียน
การเรียนรู้นะคะ
ยุวกาชาดทุกๆคนนั้นมีความสุข
ประสบการณ์สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ประทับใจนะคะยังไม่
กับการได้ออกกำลังกาย นะคะการมาเข้าค่าย
เต็มที่
ทักษะชีวิตในครั้งนี้
เพราะฉะนั้นนะคะ มันยังมีอีก
นะคะเมื่อวานคุณครูก็สังเกตดู
กิจกรรมรอบกองไฟนะคะก็สังเกตดู
นะคะว่า หลายๆคนนั้นได้เรียนรู้
ว่าลูกเสือผู้นำ นะคะ
ในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยได้เจอ
มี การปฏิบัติตน ให้ความร่วมมือ
นะคะ เมื่อคืนก็มีการเล่นรอบกองไฟ
ความสมัครสมานสามัคคีความเสียสละ
ก็ หลายๆ กลุ่มนะคะ
นะ แล้วก็มีความสนุกสนานมากน้อยเพียงใดคุณครูก็ประเมิน
ก็ออกมาแสดงให้ข้อคิด นะคะโดยเฉพาะท่านรองผู้อำนวยการ
ลูกเสือทุกระยะนะคะ
ก็ได้ให้ข้อคิดกับ
จากนี้แล้วพอค่ำคืน
ยุวกชาติทุกๆคน
เที่ยงคืน
นะคะว่าการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยสำเร็จได้เนี่ย
รู้สึกจะเงียบลงหน่อยคืนตีสองเงียบ พอตีสามนี่
ต้อง มีความสามัคคี
เริ่ม
นะคะ
มีเสียง
และวันนี้ก็ได้เห็นความสามัคคี
เข้าใจว่า
ของยุวกาชาด หลายๆคนนะคะแต่ก็ยังมีอีกบางคนที่
สุขภาพเพราะสมบูรณ์ทุกอย่างแต่
ยังไม่ปฏิบัติตามนะคะวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวัน
ตรงนี้ก็เป็นภูเขา
ที่ ครูผู้นำ
ก็เป็น
ทุกๆคน
นะคะ
กำลังเฝ้าดูว่า
ใจว่า
ทักษะชีวิต
ในเสียงพวกเรา
ที่เราได้จัดให้กับยุวกาชาดครั้งนี้ ยุวกาชาด
เสียงดัง
ได้ปรับตัวแล้วนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน
เสียงเสียงว่าดังน่าจะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
ได้มากน้อยแค่ไหน นะคะ
แล้วคุณครูก็พยายาม
และก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน
มา
ที่เราจะเดินทางไกล
ติดตามก็จะมีที่นักเรียนได้เห็น
ไปที่น้ำพุร้อน
ฟังดูว่าเสียงคุยอะไรกัน
ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ ที่หลายๆคนยังไม่เคยได้สัมผัส
ฟังดูว่าเสียงคุยอะไรกัน
ดังนั้นวันนี้ก็ขอให้ยุวกาชาดทุกๆคน
ไปอยู่ไกลๆในจิตใจแล้วนะคะว่าเรื่องที่คุยมันเป็นเรื่องไร้สาระ
ได้ตั้งใจ ปฏิบัติ นะคะแล้วก็นำประสบการณ์เหล่านี้
เป็นเรื่องที่เราเพียงโกสำหรับ
นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวัน
เลย
คุยอะไรคะตรงนั้น
คุยกันไปพูดเพ้อเจ้อเสียเวลาเปล่าแทนที่จะเอาเวลาส่วนนั้นมา
นะคะ เห็นไหมคะคุณครูพูดยังไม่ทันไรเลย
เตรียมตัวเอง ว่าจะต้องเก็บต้อง
ถ้าไม่นิ่งเธอออกไปเลยนะออกไปข้างนอกเลยนะ
ดูแลข้าวของของตัวเองหรือว่า พักผ่อนตอนช่วงเวลาพักผ่อนแต่พวกเราไม่ทำตามนะคะ
นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ เราก็คงจะ อาจจะไม่ผ่าน
อีกสักครู่หนึ่งก็
นะคะ จะไม่ผ่านเพราะฉะนั้น
เราก็คงจะเริ่มกิจกรรมเดินทางไกล
วันนี้เป็นโอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง
นะคะ
ในช่วงครึ่งทางนี้เท่านั้นเอง
คุณครูไปตรวจที่ ห้องนอน
ครึ่งวันเท่านั้นเองนะคะ
ของยุวกาชาด
พฤติกรรมที่เราจะไปวันนี้
สิ่งที่ยุวกาชาดขาดมากๆเลยก็คือ
จะไปสู่สายตาของประชาชน
เรื่องของความมีระเบียบวินัย
ทั่วไปไม่เฉพาะแต่อำเภอ
และวันนี้
นอนนะคะ
หลายๆคน
เพราะสถานที่ที่เราจะไปนั้นเป็นสวนสาธารณะ
ก็ยังปฏิบัติไม่ถูกต้อง
นะคะ
นะคะแล้วครูก็เห็น
คนต่างจังหวัดช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็มา
ผู้กำกับท่านมาเดิน
นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ตรวจ แล้วก็ได้ชี้แนะไป
เขาก็จะมา
ขอให้ยุวกาชาด
เครื่องแบบของลูกเสือโรงเรียนพุทธิโสภณ
ได้จดจำ แล้วก็นำสิ่งดีๆเหล่านี้
จะมี
ไปประพฤติแล้วก็ปฏิบัติ
ชาว จีนชาวต่างประเทศที่อื่นมากมาย
นะคะ เรา
ก็จะมาเห็นพฤติกรรมของพวกเรา
ไม่ได้อยู่ที่บ้านเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะสบายเหมือนที่บ้าน
เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณครูขอฝากเลยนะคะนักเรียนทุกหมู่
ก็คงเป็นไปไม่ได้ ขอให้ทุกคนได้
นะคะต้องเอาคะแนนให้คุณครูละ
ปรับตัวเอง
พฤติกรรมของแต่ละคนว่า
นะคะ
เราน่ะ
ให้เข้ากับ
ได้
สภาพแวดล้อม
อยู่ในเครื่องแบบลูกเสือ
ที่กำลังเป็นอยู่
ไว้ลายหรือเปล่า
นะคะ
ลูกเสือ
สวัสดีค่ะ
นะคะไว้ลายหรือเปล่านะคะทุก